โฆษกมหาดไทยของกัมพูชา ที่อ้างอิงคลิปเสียงของท่านประวิตรที่พูดถึงชายแดนบ้านหนองจานนะครับว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาก่อนหน้าเนี่ยเอามาอ้างอิง เพื่อให้ประชาชนของเขาเนี่ยเลือกเชื่อในสิ่งที่เขาพยายามที่แถลงการตอนนี้เรามีข้อเท็จจริงยังไง สรุปคือพื้นที่ดังกล่าว
ก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นไปตามที่ทางกองกำลังบูรพาเขาชี้แจงนั่นแหละครับ ก็คือมันมีเขตตรงเส้นแดงกับเส้นน้ำเงิน เราในล่าสุดเนี่ยก็คือเราก็รอ JBC ในการที่จะประชุมหารือกันนะครับ ระหว่างเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินว่ามันตรงไหนกันแน่ใช่ไหมครับ แต่คราวที่ประชุมคราวที่แล้วเนี่ยผมได้คุยกับทางฝ่ายกัมพูชาว่า แต่ไอ้ใต้เส้นแดงน่ะมันของเรา
ครับ
คือเราไม่สนใจตรงนั้นนะครับ เราไม่ได้สนใจตรงน้ำเงินกับแดงนะครับ ช่วงตรงนั้นเราสนใจไอ้ใต้เส้นแดงเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับ
ครับ
แต่ผมก็คุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผลว่าการที่จะ เอารถแทรกเตอร์ไปดันครอบครัวคนกัมพูชา200ครอบครัวออกเนี่ยมันก็อาจจะ เราต้องคำนึงถึงแง่มนุษยธรรมเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นต้องทำตามขั้นตอนทำตามขั้นตอนคือก็ต้องจับกุมก่อนนะครับ ก็คือทำตามขั้นตอนไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็รับฟังเขานะครับ ในฐานะเราเป็นเวลาไปประชุมเนี่ยผมก็รัฐบาลเขาก็รัฐบาล ผมก็บอกว่า ไม่สามารถอพยพได้ทันทีเนี่ยแต่ขอให้เสนอแผนมา
ครับ
นะว่าจะทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ที่เสนอไว้ครั้งที่แล้วนะให้เขาเสนอแผนมา ซึ่งท่านผู้ว่าสระแก้วไปประชุมกับผู้ว่าบันเตียมันเจยเนี่ยก็ไปทวงแผน เขาก็บอกว่ายังไม่ได้รับนโยบายจากรัฐบาลขอให้ประชุมใน RBC ถ้าอย่างเงี้ยมันก็หมายว่ามันก็ อะไรนะโยนกันไปโยนกันมา
ครับ
ตอนผมไปประชุม GBC เขาบอกเดี๋ยวให้มาหารือระดับพื้นที่ นะครับพอหารือระดับพื้นที่คือเขาบอกว่าต้องไปฟังนโยบายรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เป็นผู้แทนรัฐบาลมาประชุมเนี่ยเขาต้องได้รับการตกอำนาจในการตัดสินใจอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
แต่โอเคแหละก็ยอมรับระบบของกัมพูชาอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยการที่สั่งการมาถึงพื้นที่เนี่ยมันต้องภายใน1วัน2วัน3วัน ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์ผ่านไปตั้งหลายวันแล้วทางผู้ว่าบันเตียบันเจยก็บอกยังไม่รับทราบนะครับ ขอให้ไปถึง RBC ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมเหมือนกับโยนไปโยนมาในฝั่งกัมพูชานะครับ